ชุดเครื่องครัว cooking set out of door รุ่น DS 308นะครับ มาดูกันว่า มีอะไรให้มาบ้างนะครับ แกะออกมา ซื้อไว้ตั้งนานแล้วครับต้มน้ำแล้ว หุงข้าวนี่ตัวนี้เป็นหม้อหุงข้าว นี่ฝาหม้ออันนี้ฝาทาอันนี้น่าจะเป็นที่ตักนะ ที่ตักเป็นที่ตวงข้าวตรงนี้ทัพพี ทัพพีก็มีตัวนี้อีกตัวนึงคืออะไรนะ อันนี้ คือเห็นนะ คนที่เคยใช้ก็คอมเมนต์หน่อยครับคืออะไร นี่มีกา ต้มน้ำนะ กาต้มน้ำ วางไว้ก่อนครับ กาต้มน้ำอันนี้หม้อหุงข้าวโอ้ หม้อหุงข้าว ตรงนี้นะนี่ เช็ดหน่อยครับ หุงข้าวกินได้ถึง3 คนนะเนี่ย ฝุ่นลงไปนะครับเช็ดก่อนตรงนี้เป็นวัสดุที่ ไม่ติดนะไม่ติดกระทะนะดูแล้วตรงนี้ฝากานะนี่ อันนี้หม้อหุงข้าวนะครับ ตรงนี้มีที่จับ มีที่จับอย่างดีเลยครับนี่หม้อใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย มีที่จับครับ กันร้อนอย่างดีเลยนะเนี่ย กระทัดรัดแล้วก็เก็บ สำหรับลงกล่องเก็บตรงนี้เป็น กระทะนะ พอมีที่จับด้วย นี่ก็เป็นกระทะครับ ใช้วางบนเตาแก๊สปิกนิกนะ ครบ เนี่ยครับชุดนี้นะ308นะครับ น่าใช้ดีจังเลยครับ เวลาเก็บก็สะดวกนี่สะดวกไม่ได้เลยนะเวลาเก็บเอากระทะลงหม้อปิดฝานะเมื่อกี้ทัพพีนี่ก็ต้องอยู่ในนี้ตรงนี้เป็นตัวปิดนะตรงนี้ตัวที่ใส่อะไรนะเดี๋ยวก็ว่าอีกทีครับ ใส่ลงไปตรงนี้ฝากระทะ ตรงนี้นะนี่ก็ปิด นี่ก็ปิด เก็บ บ่อยๆเดี๋ยวก็ต้องเรียนครับลูกกับอย่างนี้นะนี่นะนี่ ไม่ได้อยู่แบบนี้ ใช่ไหม นี่เหรอ ไม่ได้โอเคนะแล้วก็รูดจุ๊บนี่ก็แบบ โอเคครับ